ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนเริ่มทำงาน ให้ทำการตัดไฟให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะมาทำการรื้อตัว body ของแอร์นะครับ จะมีจุกยางอยู่ด้านล่างอยู่สองจุดนะครับ ให้ถอดจุกยางออกก่อนนะครับ ครับ ทำการไขน็อตทั้งสองตัวออกนะครับ โดยใช้ไขควงแฉกนะครับ หรือว่าจะใช้สว่านไฟฟ้าก็ได้นะครับ เปิด cover ข้างหน้านะครับ เพื่อจะทำการถอดแผ่นกรองฝุ่นออกนะครับ หลังจากที่เปิด cover ขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ว่าแผ่นกรองฝุ่นครับสกปรกมากนะครับ สำหรับฝาปิดแอร์นะครับ สามารถดึงออกได้เลยนะครับ ครับ ทำการแงะตัว body หรือว่าดึงตัว body นะครับ ในบริเวณที่มันติดคลิปล็อกนะครับ ครับ สำหรับ Hitachi รุ่นนี้นะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ติดอยู่กับ cover นะครับ ดังนั้นการที่จะถอด cover ออกนะครับ จะต้องถอดตัวเซ็นเซอร์ออกจาก cover ก่อนนะครับ ครับ ทำการถอดชุดบานสวิงนะครับ สำหรับ Hitachi รุ่นนี้นะครับ ชุดบานสวิงนะครับ มันจะมีมอเตอร์ติดอยู่นะครับ ซึ่งมันไม่มีจุดให้ถอดสายไฟนะครับ ดังนั้นจะต้องถอดมอเตอร์ออกจากชุดบานสวิงเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของคอยล์เย็นนะครับ กับชุดพัดลมนะครับ หลังจากที่เราถอด cover กับชุดบานสวิงออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ค่อนข้างสกปรกอยู่เหมือนกันครับ ครับ ทำการถอดน็อตนะครับ ที่ล็อกพัดลมติดกับมอเตอร์ออกนะครับ ครับ ทำการไขน็อตที่ล็อกคอยล์เย็นออกนะครับ ทั้งสองตำแหน่งเลยนะครับ ทำการง้างคอยล์เย็นขึ้นนะครับ เพื่อจะถอดพัดลมออกนะครับ ครับก่อนจะทำการล้างชุดคอยล์เย็นนะครับ ผมจะใช้ถุงพลาสติกนะครับหุ้มชุดวงจรอิเล็กทรอนิกส์ไว้นะครับ เพื่อป้องกันน้ำเข้าขณะที่ ทำการล้างคอยล์เย็นนะครับ ก่อนจะทำการหุ้มนะครับ ควรจะถอดสายกาวที่ยึดกับคอยล์เย็นออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะหุ้มลำบากนะครับ ครับหลังจากห่อถุงพลาสติกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ ผ้าคลุมล้างแอร์นะครับ มาคลุมตัวแอร์ไว้นะครับ ครับขั้นตอนถัดไปเราจะใช้น้ำยาขจัดคราบนะครับ ฉีดลงไปที่คอยล์เย็นนะครับ แต่ก่อนจะลงน้ำยานะครับ เราจะฉีดน้ำเปล่าลงไปก่อนนะครับ แล้วตามด้วย น้ำยานะครับ หลังจากนั้นเราจะทิ้งน้ำยาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เราก็จะทำการฉีดล้างนะครับ ในการฉีดล้างนะครับ จะต้องเอ่อทิ้งระยะระหว่างหัวฉีดกับแผงคอยล์เย็นไว้นะครับ อย่าเอาไปใกล้แผงคอยล์เย็นจนเกินไปนะครับ เพราะว่า แรงดันของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมันจะไปบี้แผงคอยล์ให้เสียหายได้นะครับ หลังจากที่ฉีดล้างทำความสะอาดแผงคอยล์เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เครื่องเป่าลมนะครับ เป่าไล่น้ำออกจากแผงคอยล์เย็นให้แห้งเลยนะครับ ครับผมใช้ผ้าทำความสะอาดบริเวณด้านใต้แผงคอยล์เย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ถอดชุดผ้าคลุมออกนะครับ ถอดชุดถุงพลาสติกที่คลุมชุดวงจรอิเล็กทรอนิกส์ไว้ออกด้วยเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นสภาพของคอยล์เย็นแล้วก็บริเวณด้านใต้ของคอยล์เย็นหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับทำการล้างอุปกรณ์ที่ถอดออกมาจากคอยล์เย็นนะครับ ล้างทุกชิ้นนะครับ ให้สะอาดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ หลังจากที่เราทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการเป่านะครับ โดยใช้เครื่องเป่าลมนะครับ หรือว่าจะนำไปตากแดดก็ได้นะครับ ให้แห้งนะครับ หลังจากที่เราเป่าอุปกรณ์ที่เราถอดออกจากคอยล์เย็นจนแห้งทุกตัวแล้วนะครับ เราก็จะนำมาประกอบกลับเข้ากับชุดคอยล์เย็นนะครับ หลังจากที่ใส่พัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการไขน็อตล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ขันน็อตในส่วนของสายกาวกลับเข้าไปยังตำแหน่งเดิมของมันนะครับ ขันน็อตล็อกพัดลมให้ติดกับมอเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะทำการประกอบชุดบานสวิงนะครับ ให้ทำการประกอบมอเตอร์เข้ากับชุดบานสวิงให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากประกอบมอเตอร์บานสวิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ ประกอบชุดบานสวิงกลับเข้าไปยังคอยล์เย็นให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ประกอบชุดบานสวิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการประกอบชุด cover นะครับ แต่ก่อนที่จะประกอบ cover เข้าไปนะครับ ให้ยึดเซ็นเซอร์กลับไปยังตำแหน่งเดิมให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะประกอบ cover นะครับ หลังจากที่ประกอบ cover เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ ขันน็อตล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ครับ ใส่แผ่นกรองฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ ครับ ขั้นตอนสุดท้ายของการประกอบนะครับ ก็คือ การใส่ฝาปิดครอบนะครับ กลับเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในส่วนของคอยล์เย็นนะครับ ครับ มาดูในส่วนของคอยล์ร้อนบ้างนะครับ ในส่วนของคอยล์ร้อนนะครับ ก็ทำการรื้อ cover ออกครับ ก็หลักการรื้อนะครับ มีน็อตล็อกอยู่ตำแหน่งไหนครับ ก็ถอดออกให้หมดนะครับ แล้วก็ถอด cover ออกนะครับ เพื่อจะทำการล้างข้างในนะครับ หลังจากที่ถอด cover ออกได้แล้วนะครับ ก็ทำการล้างแผงระบายความร้อนของคอยล์ร้อนนะครับ โดยการล้างนะครับ ให้ฉีดตามแนวครีบครับของแผงระบายความร้อนนะครับ อย่าฉีดไปแนวขวางของแผงระบายความร้อนนะครับ จะทำให้ครีบเสียหายได้นะครับ ล้างทำความสะอาด cover ของคอยล์ร้อนนะครับ โดยใช้เครื่องฉีดน้ำนะครับ ฉีดไล่สิ่งสกปรกออกให้หมดนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการประกอบ cover กลับไปยังตำแหน่งเดิมนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จทั้งคอยล์เย็นและคอยล์ร้อนนะครับ ก็มาทำการทดลองเปิดแอร์ดูนะครับ ว่าทำงานได้ปกติหรือไม่นะครับ ผมจะเปิดแอร์ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะครับ แล้วใช้มิเตอร์วัดอุณหภูมินะครับ บริเวณตรงที่ลมแอร์ออกนะครับ เทียบกับ อุณหภูมิที่ตั้งไว้กับรีโมทนะครับ ว่าตรงกันหรือเปล่านะครับ ผมตั้งอุณหภูมิที่รีโมทไว้ ยี่สิบหก องศานะครับ หลังจากวัดแล้วก็ได้อุณหภูมิใกล้เคียงกับรีโมทนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการล้างแอร์นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ